แอกโซลอเติล ซาลาแมนเดอร์หายาก หน้าตาน่ารัก ที่มักถูกเรียกว่าปลาตีนเม็กซิโก พวกมันเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำมหัศจรรย์ที่สามารถซ่อมแซมร่างกายและงอกส่วนที่ขาดหายไปได้แทบทุกอย่าง ไม่เว้นแม้แต่อวัยวะภายใน ด้วยรูปลักษณ์ไม่เหมือนใคร ทำให้แอกโซลอเติลกลายเป็นสัตว์เลี้ยงยอดนิยม ทุกวันนี้เราสามารถพบพวกมันได้ในสวนสัตว์และสถานเพาะพันธุ์ของมนุษย์ แต่ในธรรมชาตินั้นแทบไม่มีเหลืออีกแล้ว เราจะพาคุณไปสำรวจชีวิตของแอกโซลอเติลในแง่มุมต่างๆ ทั้งพฤติกรรม อาหารการกิน ไปจนถึงการขยายพันธุ์ เพื่อให้คุณเข้าใจพวกมันมากขึ้นกว่าเดิม แอกโซลอเติลเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำขนาดเล็ก จำพวกซาลาแมนเดอร์ชนิดหนึ่ง โดยชื่อแอกโซลอเติลนั้นมีความหมายว่า สัตว์ประหลาดวารี อันมาจากชื่อของเทพโชโลต เทพเจ้าหัวสุนัขของชาวแอสเท็ก ซึ่งเป็นเทพแห่งไฟและสายฟ้า ทั้งยังเป็นผู้นำทางให้ดวงวิญญาณคนตาย รวมถึงเป็นผู้ครองโชคร้ายและโรคภัยไข้เจ็บ แอกโซลอเติลมีถิ่นกำเนิดและอาศัยอยู่ในทะเลสาบหรือพื้นที่ชุ่มน้ำใกล้กรุงเม็กซิโกซิตี้ ประเทศเม็กซิโก ทำให้มีอีกชื่อหนึ่งว่า ปลาตีนเม็กซิโก แม้ว่าพวกมันจะไม่ใช่ปลาก็ตาม สำหรับในประเทศไทย แอกโซลอเติลได้รับชื่อเล่นใหม่ที่น่าเอ็นดูว่า หมาน้ำ แอกโซลอเติลมีมากมายหลายสีสัน โดยทั่วไปจะเป็นสีมะกอกและมีจุดสีทองตามตัวแต่การกลายพันธุ์ทางพันธุกรรมทำให้เกิดแอกโซลอเติลที่มีสีแตกต่างกันออกไป ทั้งสีดำ สีเทา สีส้ม และสีขาวเผือกหรือชมพู ซึ่งมีหน้าตาน่ารักน่าชังและเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปมากที่สุด นอกจากนั้น ในปัจจุบันผู้เพาะพันธุ์สัตว์เลี้ยงยังมีการผสมข้ามสายพันธุ์เพื่อสร้างแอกโซลอเติลสีใหม่ๆขึ้นมาอีกด้วย แอกโซลอเติลที่โตเต็มวัย เมื่ออายุ สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ด เดือนจะมีขนาดตัวยาวได้ตั้งแต่ หกถึงสิบแปด นิ้ว แต่ขนาดโดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เก้า นิ้ว ส่วน สิบสอง นิ้วขึ้นไปนั้นพบได้ยาก พวกมันมีหัวที่กว้างและแบน ไม่มีเปลือกตา และมีปากบางๆที่ดูเหมือนกำลังยิ้ม แอกโซลอเติลมีลักษณะคล้ายตัวอ่อนซาลาแมนเดอร์ มีพู่เหงือกสีแดงสดอยู่ภายนอกร่างกาย ซึ่งเป็นอวัยวะช่วยหายใจที่ติดตัวมาตั้งแต่ฟักออกจากไข่ และมีครีบยาว งอกจากหลังหัวจนถึงท้ายหาง โดยปกติเมื่อซาลาแมนเดอร์โตเต็มวัย เหงือกภายนอกจะหายไป แต่แอกโซลอเติลยังคงมีอยู่ ซึ่งถือเป็นวิวัฒนาการแบบย้อนกลับ เนื่องจากแอกโซลอเติลใช้ชีวิตอยู่ในน้ำมากกว่าซาลาแมนเดอร์สายพันธุ์อื่นๆ นอกจากนี้ แขนขาของแอกโซลอเติลยังเล็กและด้อยพัฒนา และมีนิ้วเท้ายาวเรียวอีกด้วย จุดเด่นของแอกโซลอเติลคือ เมื่ออวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายขาดหายไป พวกมันสามารถซ่อมแซมและสร้างขึ้นมาใหม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นอวัยวะภายนอกอย่างแขนขา หรืออวัยวะสำคัญภายในร่างกาย อย่างกระดูกสันหลัง หัวใจ ปอด และสมอง พูดได้ว่าน้องมีความสามารถในการฟื้นตัวที่น่าอัศจรรย์ เพราะงอกได้แทบทุกส่วนของร่างกายเลยทีเดียว แอกโซลอเติลเป็นสัตว์ที่รักการอยู่โดดเดี่ยว พวกมันไม่ชอบมีปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์ ดังนั้น แม้คุณจะสามารถจับหรือถือแอกโซลอเติลไว้ในมืออย่างนุ่มนวลได้ แต่ก็ไม่ควรนานเกินไป เพราะพวกมันชอบอยู่อย่างอิสระในน้ำมากกว่า แอกโซลอเติลที่อาศัยในธรรมชาติมักปลีกตัวตามลำพัง ยกเว้นเฉพาะตอนผสมพันธุ์ พวกมันชอบซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางดงพืชและโขดหินบริเวณก้นทะเลสาบ แม้แอกโซลอเติลเป็นสัตว์จำพวกซาลาแมนเดอร์ซึ่งเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ แต่พวกมันกลับอาศัยอยู่ในน้ำเกือบตลอดเวลา โดยอุณหภูมิของน้ำที่พวกมันชอบคือไม่เกิน ยี่สิบ องศาเซลเซียส ซึ่งถือว่าค่อนข้างเย็น คุณจึงไม่ควรนำแอกโซลอเติลออกจากน้ำนานเกินความจำเป็น เพราะพวกมันไม่สามารถหายใจได้ แม้จะมีปอดที่พัฒนาแล้ว ทว่าพวกมันไม่ได้ใช้ปอดในการหายใจ แต่ได้รับออกซิเจนจากน้ำผ่านทางเหงือกและผิวหนัง แม้อาจขัดกับหน้าตาไปบ้าง แต่แอกโซลอเติลนั้นเป็นสัตว์กินเนื้อ พวกมันกินสัตว์น้ำขนาดเล็กเป็นอาหาร อย่างเช่นปลา กุ้ง หอย รวมถึงไส้เดือน หนอน และแมลง สำหรับใครที่เลี้ยงน้องก็ควรแน่ใจว่าได้ให้อาหารที่มีโปรตีนสูง เพื่อให้ร่างกายน้องแข็งแรง แต่น่าเศร้าที่น้องเองก็ถูกกินเช่นกันแอกโซลอเติลในธรรมชาตินอกจากจะต้องเสี่ยงชีวิตจากการถูกปลาใหญ่หรือนกกินปลาล่าเป็นอาหารแล้ว พวกมันยังถูกมนุษย์ล่าเพื่อนำไปขายทำกำไร นอกจากนั้นแอกโซลอเติลย่างยังเป็นอาหารโปรดของใครหลายคนอีกด้วย ไม่เพียงเท่านั้น ในระยะหลังยังมีสัตว์น้ำที่ไม่ใช่สายพันธุ์พื้นเมืองเข้ามาอยู่ในถิ่นอาศัยของแอกโซลอเติลซึ่งส่งผลกระทบต่อจำนวนประชากรของพวกมันอย่างปลาคาร์ฟเอเชียและปลานิลแอฟริกาที่กินลูกของแอกโซลอเติลเป็นอาหาร ด้วยเหตุนี้ สถานะของแอกโซลอเติลในธรรมชาติจึงอยู่ในภาวะเสี่ยงเข้าขั้นวิกฤตต่อการสูญพันธุ์ แม้นักวิจัยยังไม่แน่ใจเรื่องจำนวนประชากรของแอกโซลอเติลแต่การประมาณการในแง่ดีที่สุดเชื่อว่าน่าจะมีหลายร้อยตัว การนับจำนวนครั้งล่าสุดพบว่าในพื้นที่ หนึ่ง เอเคอร์ หรือประมาณ สอง ไร่ครึ่ง มีแอกโซลอเติลอยู่แค่ สามสิบ ตัวเท่านั้น ซึ่งถือว่าน้อยมากอย่างไม่น่าเชื่อ แต่ขณะเดียวกัน ในโลกของการพาณิชย์ แอกโซลอเติลกลับถูกขยายพันธุ์อย่างกว้างขวางโดยถูกกักขังในฐานะสัตว์เลี้ยงและอาหาร ซึ่งนั่นทำให้สถานะการอนุรักษ์ของพวกมันเป็นเรื่องที่ซับซ้อน แอกโซลอเติลที่อยู่ตามธรรมชาติมีอายุขัยประมาณ สิบห้า ปี แต่ถ้าถูกเลี้ยงในสภาพปิด อายุขัยของพวกมันจะยาวนานขึ้นและสามารถอยู่ได้ถึง ยี่สิบห้า ปีเลยทีเดียว โดยทั่วไปแอกโซลอเติลจะถึงวัยเจริญพันธุ์เมื่ออายุประมาณ สิบแปด เดือน แต่บางตัวอาจใช้เวลาถึง ยี่สิบสี่ เดือนจึงจะเติบโตเต็มที่ แม้โตเต็มที่ แต่รูปลักษณ์ของแอกโซลอเติลไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม พวกมันยังคงมีหน้าตาจิ้มลิ้มเหมือนตอนอายุน้อยอยู่นั่นเอง นั่นเป็นเพราะแอกโซลอเติลเป็นสัตว์ที่อยู่ในสภาพตัวอ่อนตลอดเวลา หากคุณฉีดสารไอโอดีนให้แอกโซลอเติล ฮอร์โมนของมันจะพุ่งปรี๊ด ทำให้ร่างกายถูกบังคับให้เปลี่ยนร่าง โดยสูญเสียเหงือก และเติบโตกลายเป็นซาลาแมนเดอร์ชนิดอื่นไปเลย แอกโซลอเติลจะผสมพันธุ์ในช่วงปลายฤดูหนาวหรือต้นฤดูใบไม้ผลิ จากนั้นแอกโซลอเติลตัวเมียจะวางไข่บนดงพืช ซึ่งอาจมีจำนวนตั้งแต่ หนึ่งร้อยถึง หนึ่งพัน ฟองในครั้งเดียว โดยไข่แต่ละใบจะถูกวางแยกกัน ไข่จะฟักเป็นตัวหลังผ่านไปราวสองสัปดาห์ในอุณหภูมิประมาณ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส และตัวอ่อนจะเริ่มกินอาหารภายในไม่กี่ชั่วโมงแรกของชีวิต พ่อแม่แอกโซลอเติลไม่ค่อยสนใจลูกๆของพวกมันนัก และอันที่จริงพวกมันไม่รังเกียจที่จะกินไข่หรือลูกของตัวเองด้วยซ้ำ ดังนั้นผู้เพาะพันธุ์และเจ้าของสัตว์เลี้ยงจึงต้องคอยดูแลลูกๆแอกโซลอเติลอย่างใกล้ชิดและรอบคอบ ปัจจุบันนี้แอกโซลอเติลกลายเป็นที่นิยมในตลาดซื้อขายสัตว์เลี้ยงแปลกใหม่ แน่นอนว่าพวกมันเป็นสัตว์ที่น่ารักและเลี้ยงง่าย แถมราคายังไม่แพงมากนัก แต่สำหรับผู้ที่ไม่เคยดูแลสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำมาก่อน อาจพบว่าการเลี้ยงน้องเป็นงานที่ต้องใช้ความรับผิดชอบและการใส่ใจอยู่ไม่น้อย แอกโซลอเติลนั้นต้องการภาชนะใส่น้ำขนาดใหญ่สำหรับอยู่อาศัยและแหวกว่าย เพราะน้องสามารถตัวโตได้เกิน สิบ นิ้ว และยังต้องการอุณหภูมิของน้ำที่ค่อนข้างคงที่เพื่อรองรับผิวที่บอบบาง และที่สำคัญ แอกโซลอเติลสามารถมีชีวิตอยู่ได้นานเกิน สิบ ปี ดังนั้นเมื่อคุณซื้อแอกโซลอเติลมาเลี้ยง นั่นหมายความว่าคุณยอมรับข้อผูกมัดที่จะต้องดูแลน้องเป็นอย่างดีในระยะยาว นอกจากจะเป็นสัตว์โลกน่ารักแล้ว แอกโซลอเติลยังมีคุณค่าในเชิงวิทยาศาสตร์อีกด้วย อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วว่า แอกโซลอเติลนั้นมีความสามารถในการงอกส่วนของร่างกายที่ขาดหายไปได้เกือบทุกส่วน แถมยังสามารถปลูกถ่ายอวัยวะจากตัวหนึ่งไปยังอีกตัวได้โดยไม่มีการต่อต้านของระบบภูมิคุ้มกันอีกด้วย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด นักวิจัยแสดงให้เห็นว่าพวกเขาสามารถปลูกถ่ายหัวของแอกโซลอเติลตัวหนึ่งไปให้อีกตัวได้ โดยที่หัวนั้นสามารถทำงานได้เป็นปกติ ซึ่งนั่นทำให้นักวิทยาศาสตร์สนใจศึกษากลไกภายในร่างกายของแอกโซลอเติลในเชิงลึกระดับจีโนม เพื่อนำมาพัฒนาปรับใช้กับการบำบัดฟื้นฟูร่างกายของมนุษย์ในอนาคต